ใครทำดีนั้นได้ดี ใครทำชั่วนั้นก็ได้ชั่ว เพราะฉะนั้นหนีไม่พ้นหลัก ธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงตรัสเอาไว้อย่างแน่นอน นี่เหตุการณ์ของหลวงปู่เณรคำเนี่ยก็ชี้ให้เห็นว่าการกระทำของหลวงปู่เณรคำ ที่ที่ผ่านๆมาเนี่ย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ทำให้ประชาชนรู้ ได้สัจธรรมขึ้นมาอีกข้อหนึ่ง ว่าการทำดี ก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ผลของความดีความชั่ว ที่ทำเนี่ยมันให้ผล กรรมในอดีตส่งผลมาในปัจจุบันกรรมในปัจจุบันให้ผลในปัจจุบันและให้ผลไปในอนาคตในภายภาคหน้า บัดนี้กรรมอะไรที่ทำเขาไว้ในส่วนที่ไม่ดีมันก็ให้ผล เพราะฉะนั้นนี่แหละ นะญาติโยมก็เห็นสัจธรรมนะว่าคนไหนที่ทำดี ก็ผลก็คือได้ได้ดี นะไม่เดือดร้อน มีชีวิตอยู่ในสังคมอย่างปกติสุข แต่คนไหนที่ทำผิด ทำไม่ดี ก็รับผลกรรมตามกรรมของตัวเองที่ทำเอาไว้ นี่คือหลักธรรมของพุทธเจ้าอยู่แล้วว่าทำดีได้ดี ทำชั่วนั้นได้ชั่วอย่างแน่นอนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ให้ผลวันนี้ก็ให้ผลวันหน้า เหมือนเราปลูกผลไม้ปลูกอะไรวันนี้มันก็ให้ผลในภายภาคหน้า เราทำอะไรวันนี้กรรมดีกรรมชั่วมันก็ให้ผลในภายภาคหน้า ไม่ให้ผลในปัจจุบันนี้ มันก็ให้ผลในอนาคต แม้ในสัมปรายิกภพในภายภาคหน้า ผลมันให้แน่นอนไม่เปลี่ยนแปลง นะฉะนั้น ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงยึดมั่นในการสร้างคุณงามความดี นะเพื่อจะได้นำพาชีวิตของเราเนี่ยไม่ให้เดือดร้อนในปัจจุบัน แม้ในอนาคตก็ดี ในสัมปรายิกภพก็ดี เราก็จะได้ไม่เดือดร้อน คุณงามความดีจะได้หนุนให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขมีความเจริญมีปัญหาอะไรก็แก้ไขปัญหาไปได้ แต่ถ้าเราทำความชั่วทำไม่ดีทำผิด นะกรรมตรงนั้นก็จะให้ผลกับเราทำให้เราเนี่ย นะได้รับความเดือดร้อนนี่แหละคือสัจธรรมหลักธรรมของพระพุทธเจ้าและว่าทำดีได้ดีอย่างแน่นอนนะ ขอเจริญพร